หรือว่าฉันจะซื้อคฤหาสน์หลังใหญ่ให้เธอเลย แถมยังเอาไว้จัดปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำคงจะสนุกสุดๆ และบางทีอาจจะชวนเพื่อนของเธอมาด้วย แบบนี้จะได้มีโอกาสได้ดูสาวแบบเซ็กซี่อีก อ้าว ตื่นแล้วเหรอเฉินหยวน อาหารเช้าใกล้เสร็จแล้วนะ แล้ววันนี้มีแค่อาหารเช้าเหรอ พลางคิดในใจว่าถ้าค่าความสัมพันธ์ของเธอเพิ่มขึ้นมันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็เข้าสวมกอดเธอจากด้านหลัง ฮะ อะไรอีกเฉินหยวน เมื่อคืนคุณยังไม่พออีกเหรอ แถมตอนนี้มันยังเป็นเวลากลางวันอยู่นะ นี่ เธอก็ทำอาหารเช้าของเธอไปสิ ฉันก็จะกินของฉัน นี่ถ้าช่วงเช้าไม่มีอะไรทำไปซื้อบ้านกันเถอะ ฉันอยากจะซื้อให้เป็นของขวัญเธอนะ อะไรนะ เธอคิดในใจว่า นี่เขาเพิ่งช่วยเปิดร้านให้ฉันเองนะ แล้วนี่ยังจะมาซื้อบ้านให้อีกเหรอ ฉันว่าเขาน่าจะซื้อบ้านที่ราคาไม่ต่ำกว่าล้านแน่ๆ แล้วเมื่อคืนฉันก็เพิ่งนอนกับเขามา มันไม่มีอะไรที่จะเหลือเป็นการตอบแทนเขาแล้วละสิ นี่เขาต้องการอะไรกันแน่ หรือเป็นรางวัลจากเมื่อคืนนี้เหรอ ฉันน่ะทำไมเธอไม่พูดอะไรบ้างล่ะ หรือว่าเธอไม่อยากได้มันเหรอ อืม ไม่ใช่แบบนั้น ฉันแค่รู้สึกว่ามันกระทันหันไปหน่อย แล้วราคาบ้านก็ไม่ได้ถูกๆนะ แล้วเงินมันก็ไม่ใช่ใบไม้ที่จะงอกมาจากต้นซะหน่อย เฉินหยวนคิดในใจว่า เธอไม่รู้อะไรซะแล้ว ว่าความจริงแล้วมันก็แทบจะงอกออกมาเองได้เลยนะ โอ้นี่ เธอไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงินของฉันหรอกนะ ฉันแค่ตั้งใจจะซื้อบ้านให้กับผู้หญิงที่ฉันรัก ฉันไม่อยากให้เธออยู่แบบลำบากไง มันผิดตรงไหนเหรอ เธอตอบกลับดีใจพร้อมกับน้ำตาว่า แต่ฉันหยวน ฉันว่า โอ้โหน่าดูสิ ไม่ร้องนะ แถมเมื่อคืนพวกเราก็พากันส่งเสียงดังมาก เพื่อนข้างห้องคงได้ยินกันหมด เดี๋ยวก็อายกันพอดีถ้าเธอยังอยู่ห้องเช่าแบบนี้ แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดฉันคนเดียวสักหน่อยอะ ฉันรู้นะ ฉันรู้ มันก็เป็นเพราะฉันด้วย แต่มันก็ดังมากจริง ๆ นะ <laughs> เออ ฉันหยวน ฉันเกือบลืมไปเลยว่าวันนี้ฉันมีนัดกับเพื่อนเพื่อดูเม็ดกาแฟอะประมาณ10โมงครึ่ง งั้นถ้าดูกาแฟเสร็จเราไปดูบ้านกันเลยดีไหม แต่ฉันว่าซื้อบ้านต้องดูดีๆนะ มันไม่เหมือนซื้อผักนะ แล้วก็ต้องเผื่อเวลาทำเอกสารด้วย ถ้าเป็นช่วงบ่าย เวลาอาจจะไม่พอนะ ฉันเข้าใจแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันจะบอกพวกเขาเอง นี่ ฉันเฉียน ฉันว่าฉันมีธุระด่วน วันนี้คงจะไปดูเม็ดกาแฟกับพวกเธอไม่ได้ เป็นตอนเย็นแทนได้ไหม อ้าวเหรอ มีอะไรหรือเปล่า แต่ฉันกับเมิ่งหลู่ใกล้จะถึงร้านแล้วนะ ในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลัง
ขับรถกันนั้น
เออ แก นานาเพิ่งบอกว่ามีธุระด่วนมาไม่ได้แล้ว เอ้า ทำไมเหรอ ไม่รู้สิ และอีกอย่างฉันว่าชวนเธอมาคุยเรื่องเม็ดกาแฟ มันไม่น่าจะ work หรือว่าหนาหน้าพูดจริงเกินไป คนแบบไหนกันถูกหลอกได้ง่ายๆ แถมมีผู้ชายเปย์เงินให้ขนาดนั้นอีก แต่ฉันว่าหนาหน้าเธอไม่ใช่คนขี้อวดนะ ฉันว่าเธอคงไม่ได้โกหกหรอก ทำไมถึงไม่ลองถามดูว่ามีธุระอะไรกันแน่ พลางคิดในใจว่า ดิฉันก็ไม่ได้เจอหนุ่มๆที่หล่อรวย แถมใจป้ำขนาดนี้มาหลายปีแล้วนะ ไม่นึกเลยว่าเฉอหน้าจะโชคดีไปเจอเขาก่อน ยังไงซะ ฉันก็ต้องหาโอกาสเจอให้ได้ เออกำลังถามอยู่เนี่ย อะไรเนี่ย นี่มันเรื่องจริงเหรอ เธอบอกว่าผู้ชายคนนั้นจะพาเธอไปซื้อบ้าน ฮะ อะไรนะ ฉันว่ามันไม่ใช่แค่ซื้อกระเป๋าหรือเครื่องสำอางแล้วนะ แต่มันคือซื้อบ้าน แล้วอีกอย่างต่อให้จะเป็นบ้านราคาถูกก็ไม่ต่ำกว่า 500,000 ถึง 600,000 แล้วนะ ไหนจะร้านกาแฟที่เขาเพิ่งซื้อให้อีก แถมยังรู้จักกันไม่ถึงครึ่งเดือน ยอมทุ่มขนาดนี้เลยเหรอ หลิวเมิ่งคิดในใจว่า ฉันต้องเจอเขาให้ได้ ถึงหนาหน้าจะอยู่กับเขาตอนนี้ แต่ผู้ชายแบบนี้ไม่มีทางมีผู้หญิงแค่คนเดียวหรอก แล้วถ้าพูดถึงเสน่ห์ของฉันแล้วล่ะก็ ฉันดีกว่าหนาหน้าแน่นอน นี่เธอลองถามพวกเขาหน่อยสิ ว่าจะไปดูบ้านที่โครงการไหน เดี๋ยวบอกไปเลยว่าพวกเราจะช่วยดูให้ แถมจริง ๆ แล้ววันนี้พวกเราก็ว่างอยู่ด้วย การเลือกบ้านถ้ามีหลายคนช่วยกัน มันก็ดูน่าจะดีกว่าเลือกคนเดียวด้วยนะ